เสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือหลังประสบเหตุพบเห็นคนตกน้ำเป็นหนึ่งในวิธีการช่วยเหลือคนตกน้ำอย่างปลอดภัยตามหลักวิธีตะโกนโยนยื่นซึ่งนักเรียนโรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุงชั้นป สาม และป สี่ โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเข้ารับการฝึกอบรมว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการตกน้ำซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยให้ความสำคัญจึงได้จัดหลักสูตรให้เด็กนักเรียนในสังกัดทุกคนได้ฝึกว่ายน้ำสามารถเอาตัวรอดหากประสบเหตุพลัดตกน้ำได้โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมที่มีความเสี่ยงจากสาเหตุเด็กลงไปเล่นน้ำคลายร้อนซึ่งพบว่าปิดเทอมฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจมน้ำเสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เฉลี่ยวันละ สอง ราย ประกอบกับสภาพพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยเป็นห้วยหนองคลองบึงจำนวนมาก ซึ่งพบว่านักเรียนที่ผ่านการฝึกว่ายน้ำในหลักสูตรอย่างน้อยก็สามารถลอยตัวในน้ำได้
แล้วโดยทั่วๆไปโดยภูมิลำเนาของ ของคนสุโขทัยนั้นบ้านนั้นจะอยู่สร้างอยู่ใกล้กับแม่น้ำหรือว่าริมลำคลองเพราะว่าในทุกๆปีนั้นจะมีเยาวชนที่เสียชีวิตจากการว่ายน้ำโดยเฉพาะในช่วงของฤดูร้อน ที่เด็กนั้นลงไปเล่นเองตาม ห้วยหนองคลองบึงถ้าเด็กว่ายน้ำเป็นแล้วในช่วงของน้ำหน้าน้ำนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าการว่ายน้ำเป็นนั้นเป็นแล้วมันเป็นเลยเพราะฉะนั้นในการสอนนี้เราก็จะให้เด็กมีความรู้ด้วยในเรื่องของการช่วยชีวิต หรือว่าการช่วยเหลือผู้อื่น
สำหรับหลักสูตรนี้นะครับที่เราทำเนี่ยเราทำต่อเนื่องกันมาสองปีแล้วนะครับเพื่อเพื่อว่าที่จะให้เด็กเนี่ยได้ ว่ายน้ำเป็นนะครับเขาอาจจะเล่นด้วยความสนุกสนานแต่ในช่วงที่เล่นอาจจะเกิดเหตุหรือว่าอะไรได้การที่ได้มีหลักสูตรฝึกให้เด็กได้ว่ายน้ำเนี่ยนะครับก็จะทำให้เด็กเนี่ย เวลาไปว่ายน้ำ เป็นตะคริวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนที่เห็นอาจจะช่วยได้หรืออาจจะช่วยตัวเองเบื้องต้นได้นะครับจาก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 ที่เราเห็นปีนี้นะครับก็จะมีเด็กที่ ว่ายน้ำที่เคยเรียนของปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะมาทบทวนครับทบทวนเสร็จแล้วก็ก็เขาก็ว่ายน้ำได้นะครับก็คือสามารถที่จะลอยตัวช่วยเหลือตัวเองได้ที่เราเลือกเด็กป สาม ป สี่เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เด็กกำลังสามารถที่จะมีกล้ามเนื้อหรือว่ามีอะไรที่จะเรียนรู้ได้นะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยกำหนดจัดหลักสูตรฝึกว่ายน้ำสำหรับนักเรียนชั้นป สาม และป สี่ โรงเรียนในสังกัดทั้งสองแห่งทุกปี เด็กนักเรียนครั้งละประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า คน ช่วงหลังปิดเทอมภาคฤดูร้อน ระยะเวลา สิบสอง วัน วันละ สอง ชั่วโมง ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกทั้งการลอยตัวในน้ำ ท่าฟรีสไตล์พื้นฐาน ท่าปลาดาว ท่าลูกหมาตกน้ำ ตลอดจนเรียนรู้วิธีการช่วยคนตกน้ำที่ปลอดภัยทั้งคนช่วยและผู้ประสบเหตุ นอกจากจะสนุกสนานกับการเล่นน้ำภายใต้การดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดของครูผู้ฝึกสอน หนึ่งคนต่อนักเรียน สิบสอง คน นักเรียนยังบอกว่าพวกตนยังมีทักษะการว่ายน้ำและรู้ว่าการช่วยเหลือคนตกน้ำต้องทำอย่างไรเพื่อให้ตนเองปลอดภัย
ชอบค่ะ เพราะว่าเราได้เอ่อเรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการว่ายน้ำค่ะ แล้วก็รู้จักการเอาชีวิตรอด แล้วก็เราสามารถใช้ทักษะที่เรียนมาค่ะ ช่วยคนอื่นได้ค่ะ
มันดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้ว่ายน้ำเป็นในเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ อย่างเช่น เราไปสวนน้ำหรือว่าเจอคนตกน้ำค่ะ เราสามารถช่วยชีวิตเขาได้จากการเรียนครั้งนี้ค่ะ
อยากมาค่ะ เพราะว่าเราจะได้ว่ายน้ำเป็น แล้วก็ทำสามารถไปช่วยคนอื่นหรือสอนคนอื่นให้ว่ายน้ำเป็นด้วยกันได้ค่ะ
สำหรับการป้องกันการตกน้ำเสียชีวิต หากเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ผู้ปกครองควรจับตาอย่างใกล้ชิด ไม่ปล่อยให้อยู่ตามลำพัง หรืออยู่กับพี่ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ส่วนเด็กโตควรสอนให้รู้กฎความปลอดภัยทางน้ำ เช่น ไม่เล่นใกล้แหล่งน้ำ ไม่เล่นน้ำคนเดียว ไม่เล่นน้ำกันเองโดยไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วย ไม่แกล้งจมน้ำ รู้จักประเมินแหล่งน้ำเสี่ยง ใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งตลอดเวลาที่ทำกิจกรรมทางน้ำหรือนั่งเรือ และหากพบเห็นคนตกน้ำไม่ควรลงไปช่วย เพราะอาจจมน้ำพร้อมกันได้ ควรใช้หลักตะโกนโยนยื่น นอกจากนี้ในชุมชนเองก็ควรมีการเฝ้าระวังแหล่งน้ำเสี่ยงในชุมชน ไม่ปล่อยให้เด็กลงไปเล่นน้ำ และมีการจัดแหล่งน้ำเสี่ยงให้เกิดความปลอดภัย ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน